สวัสดีครับ เปี๊ยก ลำเพลิน Official ครับ บรรยากาศหลังเวที กำลังสิ ลง ของนะครับผม กำลังเสียบขนครับ คอสตูมพี่น้อง แดดอ่อนลงแล้วจักหน่อยครับ ตอนนี้หน้าเวทีของเราครับ กำลังสิห้าโมงแลงครับผม <coughs> เสื่อหลายแล้วครับผมหน้าเวทีตอนนี้ จากพี่น้องเพิ่นมาปู จองไว้นะครับ เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับ เริ่มหลายแล้ว ไผย้ายสาดย้ายนาอิหยังนี่ คือว่าจั่งซั้น เวทีเรากำลังติดไฟนะครับ กำลังจะติดไฟ
เอาบ้างหน้าเฟซก็ได้ เฟซโทรศัพท์เธอ นี่นี่เฟซแบบน่ะ จำหน้านี่ไว้ ก็พิมพ์เข้าไป
ผมกำลังสิย่างไปหา ข้าวกินเด้อครับพี่น้อง หิวข้าว เมื่อกี้งีบไปคราวหนึ่งครับผม ตื่นขึ้นมาหิวข้าวแล้ว <coughs> โอ้ย เพิ่นตอกหลักไว้อย่างดี เพิ่นย้านสาดปลิว ลานกว้างมากครับเย็นนี้ แม่สวัสดีครับ คือมานั่งท่าแต่วันแท้แม่
นั่งขั้นขึ้นไปอีกเลยมานั่งเลย
<laughs>
ไกลบ้านบ้านอยู่ไกล
มาผู้เดียวบ่แม่หรือว่ามากับ
มาสองคนมันไปลงครัวอยู่
อ๋อ ครับผม
หาของมากินเดี๋ยวปัดกันกัน
อืม สาวมาจองพื้นที่ครับ มีร้านหยังแหน่น้อนี่ <coughs> ย่างหาอาหารก่อนครับพี่น้อง หิวข้าว หิวข้าว <coughs> หนองบัวลำภูนะครับ คืนนี้พี่น้อง บ้านโคกศรีเรื่องนะครับ ตำบลโคกม่วง อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภูครับ มาม่วนมาซื่นกันได้ครับผมกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้ย เดินกว้างดีขนาด จุคนได้เป็นสองหมื่นสามหมื่นพู้นเดะพี่น้อง ลานกว้างมาก
นี่แหล้วมันมาเฮ็ดให้เฮาเสียบัดนี้เฮาเอาเราไป
กินหยังดีน้อ ร้านค้าต่างต่างเริ่มขายของแล้วครับ อาหารมีหลายนะครับ ปิ้งไก่ ตำบักหุ่ง ก๋วยเตี๋ยว น้ำ ลูกชิ้น ปลาหมึกนะครับ มีครบหมดเลย ผลไม้ <coughs> แม่เอาบักนัดหน่วยหนึ่งครับ ครับผม นี่คือบรรยากาศตอนนี้ครับ รอบๆงาน หลังเวทีหน้าเวที เจอแล้ว เจอร้านอาหารแล้วพี่น้อง
เจ้าจะมาทีหลังจะยังมีหม่องลงอยู่ซุมนี้มานอนสามมื้อ
พ่อเอาข้าวขาหมูนะครับ
ครับใส่กล่องบ่ลูก
ใส่จานจานหนึ่งครับผม
ขาหมูจานนึงครับ
โอ้ย ครับพี่น้องครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ อืม นัดเปรี้ยวแห้ง ขอบคุณทุกการติดตามติดตามรับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขออนุญาตกินข้าวกันครับพี่น้อง สวัสดีครับ